สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ จิมิสูเอสพัทเสมอกับโชนันเบเมเล่ไป1-1 อุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะทางด้านโออิตะตินิด้าไป3-2 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ เอมเมนเอาชนะเฮลิเคิลไป3-1 อาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะเอแซดอักมาไป2-0 เดนฮาร์กพ่ายกับทางด้านฟอร์ตูนไป0-3 ทเวนเต้พ่ายกับอูทักไป1-2 และเฟเยนูร์ดเสมอกับทางด้านวิเทสอาเนมไป0-0 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เบเวนโตพ่ายกับทางด้านอูดิเนเซ่ไป2-4 อินเตอร์มิลานชนะเวโรนาไป1-0 ฟิออเรนติน่าเสมอยูเวนตุสไป1-1 กายาลีเอาชนะโรม่าไป3-2 และอตาลันตาเอาชนะโบโลญญาไป5-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วูฟแฮมตันพ่ายกับทางด้านเบิร์นลีย์ไป0-4 ลีดยูไนเต็ดเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-0 แอสตันวิลล่าเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป2-2 ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส นีสเอาชนะมงเปลีเย่3-1 แลนซ์เอาชนะดียงไป5-1 ลอริยองเอาชนะทางด้านบอกโดไป4-1 ลองเอาชนะนิมไป2-1 สตาร์บุกพ่ายกับน้องไป1-2 อองเช่พ่ายกับทางด้านโมนาโกไป0-1 และโอลิมปิกลียงครับพ่ายกับทางด้านลิวไป2-3 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเรดดิ้งเสมอกับสวอนซีไป2-2 และบริสตอลพ่ายกับทางด้านลูตันไป2-3 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันเลเกนสบวกเสมอกับฮัมบูร์กไป1-1 ซานเฮาเซนเอาชนะฮันโนเวอร์ไป4-2 และซังพอลีเอาชนะทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป2-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนเรอัลโอเบียโดพ่ายกับคิโรนาไป0-1 มิลันเดสเสมอกับอามาเรียไป1-1 อันกอร์กอนพ่ายกับทางด้านเลกาเนสไป1-2 และเตเนริเฟ่เสมอกับคาสเตลอนไป1-1 ผลฟุตบอลลาลีกาของสเปนอูเอสกาพ่ายกับเกตาเฟ่ไป0-2 บียาเรอัลพ่ายกับบาร์เซโลนาไป1-2 เซบีย่าเอาชนะทางด้านกรานาดาไป2-1 เซลตาบิโกเอาชนะโอซาซูน่าไป2-1 และแอตเลติกบิลเบาเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป2-1 ผลฟุตบอลฟอร์ทูน่าลีกาของเช็ก คาวีน่าพ่ายกับ FK ปิปรามไป0-1 เซโลโจกาครับเสมอกับเทปรีเซ่ไป0-0 ฟานซิฟ พ่ายกับทางด้านปาดุสไป0-4 สปาร์ตาปาร์คเอาชนะโอปาวาไป4-2 และโบฮีเมียนเสมอกับซาลาเวียปาร์คไป0-0 ผลฟุตบอลจูบิเลลีกของฮอลแลนด์โฟเลนดัมเอาชนะเทสตาไป2-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน2-0 มิเชนกัตบักเอาชนะทางด้านอาร์เมเนียบิเลเฟลไป5-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสบาวิสตาพ่ายกับมาริติโมไป0-1 ลีติ้งลิบอนไป0-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเช็กวานสลอฟเสมอกับโตบัสโกไป0-0 ผลฟุตบอลคาราบาวคัพแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะสเปอร์ไป1-0 โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ประตูจากทางด้านของลาปอต สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้มีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างเราไปเริ่มต้นกันได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของโปรแกรมลีกา 2 ของเยอรมันอยู่ 2 คู่โดยคู่แรกนั้นจะเตะเวลา 5 ทุ่มคาสคูจะพบกับเอสเบเกเอาส่วนคู่ตี 1:30 นั้นเป็นดามสตัดพบกับโบคุม ในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกส จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 คู่โดยคู่แรกนั้นจะเตะเวลา 5 ทุ่ม บิสเนสครับจะพบกับกินเวเซนเต้ส่วนคู่ตี 1นั้นมีอีก 3 คู่นาซีอองนาวจะพบกับวิตอเรียกิมเมไลฟอร์มารีเขาจะพบกับตันเตล่าและเบนฟิก้าจะพบกับซานตาเคล่าส่วนคู่ดึกสุดนั้นเตะเวลาตี 35 นาทีโมเรเลียนจะพบกับ FC ปอร์โต ในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีเตะด้วยกันทั้งหมด 2 คู่โดยคู่แรกนั้นเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งโตริโนจะพบกับนาโปลีโดยคู่นี้นั้นบีอิงสปอร์ต 2 ถ่ายทอดสด ในส่วนคู่ถัดมาแต่เวลาตี 1:45 ลาซิโอจะพบกับเอซีมิลานคู่นี้บีอิงสปอร์ต 2 ก็ถ่ายทอดสดเช่นกัน ในส่วนของโปรแกรมเซกุนด้าลีกาของสเปนมีด้วยกันทั้งหมด 2 คู่โดยคู่แรกนั้นเตะเวลาเที่ยงคืนตรงลาโยบายกาโนจะพบกับอาบาเซนเต้ส่วนคู่ดึกสุดนั้นเตะเวลาตี 2ซาบาเดลจะพบกับมายอร์กา ในส่วนของลีกเดอร์ฝรั่งเศสก็มีเตะ1คู่ โดยคู่นั้นจะเตะเวลาตี 1:45 เคมมอสฟูด63จะพบกับซาโตลู ในส่วนของลาลีกาสเปนมีเตะ1คู่โดยจะเตะเวลาตี 2เออิบาจะพบกับเรียวโซซิดัดโดยคู่นี้นั้นบีอิงสปอร์ต 1ถ่ายทอดสด แล้วก็จะมีในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้าง โดยคู่นี้นั้นเตะเวลาตี 2เช่นกันเลสเตอร์ซิตี้จะพบกับคริสตัลพาเลซ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้ที่น่าสนใจและน่าติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจรายงานผลบอลทางช่อง YouTube เพื่อท่านจะไม่พลาดของ ในการติดตามและรับชมช่องของเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ